เออนั่งแข่งพสิลองนั่แข่งค่อยตูดเอาไหมล่ะค่อยตูดมาค่อยยุ่จะโยงมันจะโยงมันกันคุณพ่อตู่กับแม่ตู่คนละดูโดยยานไงก็กราบขอบุญขอบคุณพ่อตู่แม่ตูหลายๆที่แม่ตาสุนทรขน้อยและแม่เพ็นนวัชนาขอให้พ่อตู่แม่ตู่อยู่ดีไม่เฮง สุขภาพเข้มแข็งเด้อความเจ็บยายได้ควมยอมไข่ยห้มีกอแต่สิ่งดีดีข้ามชีวิตของพอตู้แม่ตู่ซอยร้านเท่าใดก็ให้กลับไปหาลอยเท่าพันท่าขอให้ประสบความสำเร็จในนาทีการงานและการเงินเด้อสาธ <c oughs> ุสาธุพี่ดองเอ้ฮาถูกเป็นลมเป็นแรงอ้า กับสบายดีสบายดีพ่เแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่เแม่พี่น้องทางไทยพมอแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศนาะเพี่นเนาะเอาพี่น้องไอ้มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเ้อพี่น้องเ้ออยู่บ้านเอืยอยเพนน้องะพี่นเนาะน้องปูปลาวาสนาเฮ้านี่แหละพี่น้องไอ้ยมื้อนี้กับบได้ขึ้นไปทางเมืองอัสสัมท่องพี่น้องพอดีมื้อนี้ติดทุระทุระทางพีแน่เ่นาะเพี่นเนาะพอดีมื้อนี้ก็ไปเวียนมากัน หลายคนนพี่น้องนะทางทีมงานพ่อตาทางบ,บุญบรนปลาเพิ่นก็ไปรับมาเห็นขึ้นในซ่านแม่น้องดิงด้งดิ้งไม่สนอ้ดีมุกดีใจน้ำน,อน้องเพิ่อนนพี่น้องทีสิตั้งเสาเทาี่ยงค,คัออะไรก็ขึ้นโค้งหลังข้าไม่สน่าเอาเนาะเป็นปทางบุญบรนปาลารับผิดชอบพี่อนเนาะจากนั้นก็ต้องขอบุญขอบุญทางผู้ใหญ่ทางอ่า,าบุญพี่น้อนนพทีมีน้ำจิตน้ำใจซอยทางอ่าอีลาดิงด้งดิ้งอียนอีลาตาดำนพี่น้องอะไรก็ ่าสาวจิตพี่น้องเอ้ยโดยมาเมื่อนี้ก็มากขึ้นไอเพนนี่ก็โอ้พี่น้องเนาะกะมาต่อกันเลยอีพี่สองพี่น้องลุงกะอ่าไปเอากระเบื้องมาแล้วพี่น้องเนาะพอดีกันว่าไปซื้อกระเบื้องมือเส้นนี่ก็โอ้พี่น้องเนาะมูลราคาก็สองหมื่นกว่าบาทกับสามหมื่นอ่าเกทหนึ่งตกอยู่ 2, 100, อ 1, 400, สองลอยเอเมนเกทหนึ่งสี่ลอยซาพี่น้องเนาะตอนแรกเพูดว่าสี่ลอยห้าสิบพนุ่งลงสามสิบบาทพี่น้องเอ 45, 50, ง 30, ้ยจังเลยกะ ขบุญขอบคุณทั้งไอพนเนาะพี่น้องเนาะหันอุทุพรก่อสร้างบอกเม่นบ่บุญโดยอ่าอยู่อุทุพรก่อสร้างพี่น้องมาต้การกันสองคนพี่น้องแต่รถสองขันอ่าพอทางบ่บุญเพิ่นกองรับทีมงานพอตามาลุงก็เอากระเบื้องมาพี่น้องมาฮะเมื่อนี้ก็มิดซ่อม้อยพี่น้องเอ้ยลูกหลานจักไปทางใดสงสัยไปเล่นพี่นละมั้งพี่น้องเนาะอยู่ทางน้องนินิงอยู่ผมไจักทางน้องมุงน้องมวยถ้าพุ่นก็อ่าหลาย มองหลายบอนพี่น้องไอ้อยู่พ่นสิมนี่ก็มีพี่น้องผู้พนโยกย้ายเข้ามาใหม่นี่ก็หลายคนเนาะพี่น้องไปพี่น้องไปเอ้าพี่น้องนอฝากเลยเด้อพี่น้องเด้อคิดว่าเสาร์อาทิตย์นี่สี่ขึ้นไปเซฟบอลพี่น้องผู้น้องพี่น้องอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลพี่น้องเนาะซื้อข้าวสารอาหารแห้งไปทำบุญทำทานก่อนสงกรานต์สิมาฮอดนี่ก็เอ้าพี่น้องเนาะฝากมาได้พี่น้องเนาะลุงสิเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้ทางทีมงาน เป็นสะพานบุญให้จักสิขึ้นก็ายแน่พี่น้องเนาะที่หลักๆหน่ยคือมีอ่าบ่าวยาวเนาะนพี่น้องบ่าวจันหรือว่าบ่าวบุญสารวันอาจสีอา,บ,าบุญปันป้าอาจสิบ่ได้ขึ้นไปหรือว่าทั้งบ่าตุงบ่าเตียงก็ยังบ่ทัไนได้ปรึกษากันตัวน,นี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องเฮากะเฮ็ดจังได๋พี่น้องเอ้ยมันอ่าได้เตรียมการไว้แล้วเนาะพี่น้องลุงก็ต้องกราบ,บขอบคุณขอบคุณขอบพระคุบ,คบใจแม่อทันหนึ่งพี่น้องเนาะที่เพิ่น อยู่ประเทศเยอรมนีเผิ่นกับส่งเงินมาให้หา0ันบาทให้ซื้อเขา้าซื้อของขึ้นไปทางาเซโปนพี่น้องเงยโดยไปพี่น้องไป๊ไปขนอันว่าอันกระเบื้อ,องลงจากรถจากล่างก่อนนักแท้ๆพี่น้องโอ้ยเงื่ออะไรไข่ย่อยเลยพี่น้องเ้ยนี่นะเอาเอาเอา,เอา,เ,อาเอาพอดีแหละบาบุญเก็บเข้ามาพอดีพอดีให้บาบุญเฮ็ดซอยกันพี่น้องเนาะอ๋อพี่น้องเย้ยโอ้มาฝนตกไม่มาเลยก็แมง จักจันแม่งจิงหลีดนะบบุญนะห้องอิดาดอีดาดอยู่โดยเอาสบายดีเด้อบาบุญเนอโดยสบายดีเอามารอบเดียวบาเบิดบาบุญได้ต้องไปเอาอีกรอบนึงจะออามาจะเก็บทั้งหะมุนทะมุนหาสิบเจ็ดเก๊สอันนี้มันได้อ่าข่อยเอามาแค่สามสิบสามสิบเอ็ดเก็ตแต่สิขับไปเอาอีกรอบนึงก็เป็นอ่ยังเหลืออีกสาวหกเก็ตเหลืออีกสาวหกเก็ตเดี๋ยวจะลับไปเอาอีกเท่านึงว่ะเอพยนเอ้ยมาพี่มาพี่เอ้ยมามามา โอ้ย่ไหมท่านในขอบใจนะมานีก้อนมันยกชอยกันก้อนนี่เขาก็่าเขาก่อนออเ้ามาเข่าพี่น้องเลยเขาเลยุ่มเนยโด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 ยอ้ารากต้มขาแล้วกงทานกลวกข่าลงให้ได้โดยโดยบางทีอนหนึ่งไหวคกับมือสามถว่ยังมีพอกินอยู่ที่โดยเอ้าสบายดีพี่น้องนี่เ้อะอ๋อบริพโแต่เหึงคือคือแง้มข้นมาทั้งนี้มาทั้งนี้มาทั้งนี้ขึ้นมาทั้งพี่กอนไหม อ้าแต้พี่น้องเงยเพิ่นพ่อกันกับครูอดีตเพลินเนี่ยครูอดีตเดี๋ยวเอื้อยบ่าได้ไหนก่อนเมื่อกี้นี่เอื้อนใช่เอื้อนใช่น้อกเงินมาเอื้อยบอกว่าเอื้อยสีเมือบ้านบ่อสเมปอมันเวี้ยกระหน่ำแหน่นะโดยเรื่องเรื่องเวี้ยเบี้ยเบี้ยยังเอื้อยนเลยยังทุ่งเจ้าหายเนาะกระชับก้าว่าเนาะโอ้ยสีหายยังเงี้ยเนาะสาล้างงานนั้นเล่าต้นตะผัวเขา เขาจะเอาคืนเนาะเงินหรืโดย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 มีพี่น้องแม่ระบาภูพุนันอยู่ไทยเราชิญญาตกระโองคโอ้ถอยยังไงมันเขาก็ให้ให้เอาให้ไม่เอาคืนมานาโดยโดยโอ้ลูกหลานลูกหลานว่าไงว่าเราเราแตนอยู่กับผู้ัวหรือว่าอยู่กับผัวเนาะแต่งแล้วแต่งเรียบร้อยแล้วแต่ก็เล่าที่นี่ไาเขาเลยแล้วก็ยังเอาคืนมาอีกนะโอ คุณน้องชายอยู่กรุงเทพเหนื่อยหนแย่งเงี้จะมาจับเขาขู่ว่าโอ้ยมาดูเออน้องชายเอื้ยนะบ่ต้องได้ท้ามาเอ้ยก่อนเนาะโดูดูแมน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 มาแบบใดสิสิ่งสิ่งสำคัญกันนะโดูดูก็เลยสิเมื่อเนาะเอ่อสิเมื่อบ้านวันที่วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนี่บ่โดูดูดูหู้ยู่หู้ยู่เอาเอาเอาพี่น้องเไยอันนี้ก็คืออันว่าสาเหตุสิเมื่อลูกหลานอยู่บ้านอันว่ามีปัญหากับครอบครัว

มามาพี่น้องเอ้ยเบิ้งเอาลงนี่แหละเอาลงนี่แหละเบิ้งตั้งกล้องใส่เลยเด้อพี่น้องเด้ออ่าเอานั่นแหละเอาวางนี่ได้เนาะวางนี่ได้หน่โดยไปยังไกแค่นั้นแมนแมนอ๋อหาศาสตร์มาให้ดีโด้วยบุญด้วยนะแล่ว่าบุหักเจ้าได้บุญเพิ่นว่าเอ้ยบุหักดอกบุญตั้งหน่อยนะเพื่ากลวเ้อเจ้าคนใหหญ่มูเนาะ A tay xin đó hoa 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 <laughs> Nào <laughs> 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 <Điều người. Chảy cười> <bây cười> bẹp nạ hook sip lê vĩnh long nó bằng vĩnh không bằng hòn lạy bóp bí Bụng bụng bùng phải bùng phải chip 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 đấy còn chip chip chết chip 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 Hoa chạy sát, nó à. nặng nạc thệ Anh nguồn. No, bắt rồi tiêu cầu à. à, thưa tầng Rồi tầng thưa rồi, thưa tầng thưa thưa tầng con thưa tầng con, thưa tầng con tầng đồng Hope nó đấy. Oh, oh, à, này, này. Ô, mọi người. Ô, mọi người. bò, mọi người. Ô, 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 mọi ม่ยากนะยันจะแต่เจ้าลักระเบื้องนี่แหละเดี๋ยวนี้ลักได้ของยันนะขาไม่ได้น้อูนนี่เนาะไม่ได้มาไ่ว้พี่พี่น้องเลยมาอ๋อชมได้บ่เดี๋ยววัิมามามาเก็บอะไรก่อมา นักเลยนักนแล้วคอยังไหวอยู่นักใคอยังไ <c oughs> อยู่ลองก่อนนะดีที่พักแตกเลยอ้ยนักแทบบูนบอนักเลยอานักอีโดฟิโลเลยเอ้มามามาโนดมาโนดมา,มาอ,อสิเก <Okay, S 1> <ด>บอ Hva er det? ารับรับที่ง,งานพอตามาจะคนบบุญเลย6คน6คนคนคือเก่ามาโดยเจ้า,าเจ้าเจ้า,จาอือ,อ้าโมจิเหียวลดย เอ็บเอวอยู่แล้วก็มันเป็นยังติดฮาบอ๊อนอาคืออ่ารครัน

ลดหุนไปร้ายเติบได้บุญเลยจะเชียร์ครอ่ดอค่ยรบกอมันเแมนแมนเขาเหยียบรถลายเหยียบหลังไะเหยียบหลังลายไม่อยู้หู้่น้องเลยเป็นกรรักรมันี่เอาระบุญว่าเป็นกรรมกรนน้ำเรื่อรถัน rồi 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 có mà con lưng gầu đâu ba có mà con lưng gầu đâu ba rồi Nó. Rồi. Rồi.

กระเบื้องเพื่อนน้องปูปลาอีล่ากับมาพอดีบัชนี้มารอบนียพี่นองง <c oughs> ้องเอ้โต๊ะโต๊ะ <c oughs> พี่น้องนัก <c oughs> แท้ๆได้นี่โดยหุ่นมาทั้งเป็นทั้งมวลห้าสิบเจ็ดเกทพี่น้องเอ้ <c oughs> โดยวัดมาแล้วลูกหลาพอดีเลยว่า <c oughs> เอาเอา,เ,อาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตปั๊บกล้องก่อนอ่ะเนาะพี่น้องจังไลยกะมาซอยกันเด้ออีล่าเด้อ

ออโอ้ยนักฮักนักเน่พี่น้องเอ้ย <c oughs> ตูดมาที่ดัานนะลูกเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้เขาสิอันนี้บ้าที่นั่นได้ยี่ดอกออด <c oughs> อทาาอี่เอาน่นอ้องเนาะโอ้ยธรรมชาติเลยเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ย ลดทุนแล้วเจอะคะแนนล้านไอ้เฮ้ยโอยมาสนามทั้งในมาสนามเมนจิตร์เป็นปุอิีล้านดอกมันเป็นตะนอนแท้ๆอากาศแบบนี้อากาศมันเป็นตะนอนเห้นคือมันเย็นเลยเนเ่้อโอ้ยดีเด้อูไกด์อากาศฮอตนี่มันนอนง่ายด้วยวะ

sai mình nhìn cái gần này cũng rồi đấy phép em chứ đâu Nát quá Ừ Hết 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 A thì nó nặng thêm Khói tụt đâu mấy lạ Khói tụt mà khói dụ, Cháu nhục nó, cháu nhục ไปว่าปูนเนป่าวะปูปลาจะงัดตัวนี้ก้นมาลูกหมงัด้า้าางัด้นมารูลูฮึ๊งัดดิง แค่สพี่น้องเอ้ยไม่เชื่อได้ว่าเขาเบื่อมันที่นักบอนี่มาสุดมามดูล่ะมาสุดมาเกือบแตก <cười> <cười> ah. <cười> yeah, yeah, ouch, đi, dạ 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 ở đây dạ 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 đây dạ Đây Tự mà. Ah. <cười> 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 Đó. Thế à? Thế xeo à? Anh cho cái nhang, anh cho cái nhang cái đi lưỡi bỏ. Anh cho nhang cái kinh khẩu ấy.

นวนห้าสก็ดเพี่้องเนาะสหกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดเ้าสองสิ6สี่เก้าหกเก้าหกเก้าแปดสามสิองามสีสามพี่้องสบ ครพูกัสามสิบแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สิบสีกแก็ดพี่น่มเนาะเอาหามาที่นี่บุญขุณทา่านอาประตูเพนนูกเด้เออ่าทางเป็นทางพอหกักรุงนี่แหละผูพิพ่นชดซอยสังกะสงสังกสีนนกเนาะลูกเนาะอซอยแต่พี่นงไงซอยอยนว่าปูนเทฝืนเทขานเ็นีหลาปูปลานี่แหละเอา คุณพ่อตู้กับแม่ตุค่ะนะลูโยยรกโดยจะในก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อตู้แม่ตู้หลายๆที่งมนตาสงสารขน้อยและแม่เพน็นนวัฒนาขอให้พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บยัยได้ความไข่ยัยมีขอแต่สิ่งดีดีข้ามาชีวิตของพ่อตู้แม่ตู้ซอยร้านเท่าใดขอให้กลับไปหาลอยแถวพันท่าขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินเด้อสาธุสาธุ <c oughs> พี่น้องเอ้ยัย่นโต เป็นลมเป็นแรงเอ้าเอ้าอะไเสือใครชอบเนี่ยให้ไม่เพ้นอ้าเอ้าน้ามให้ขอบุญขอบุญพอลุงบ่มาโยอุตส่ามยโยเกตกะโลให้เอ้าจักหน่อยก็ได้อ่ะขอบุญขอบุญลุงเขิมหลายๆเด้อที่มาเป็นสะพานบุญแหละโอเกตกะโลให้ลานขให้อพอลุงอยู่ดีม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีข้อใจชิงดีดีเข้ามาในชีวิตของลุงเด้อซ่าสาธุบังหายดุระบังทีนั้นเป็นอะไรดุ ดึงดึงก็ดึงก็สีบอกไว้เลยพี่น้องสุดยอดค้งคมงามว้างามนั่นแหะเนาะออกอ่าอาสีขาวออกูเพี่นเลยคนกับแต่ลูกต่างกันเลยเอาเอาโอเคทั้งหมดมาลงมาพี่เลยว่าถายลูปลูงขอทายลูกทุกเนี่ยห่อนแห้งนั่นแหละเนาะโอตอนที่ลุงมาตอนนั้นไปเล่นน้ำาเอือมีไม้บ่ออ๋โอเคโอเคอยู่เพื่อนก็บห่อนนั่นแหละเนาะฮาพอลุงมากกันหนึ่งเข่าอยทั้งพอลุงกินในลูกเด้อ ทางพอตู้ไม่ตู้เพิ่นมันพอตู้บ่ทีงแม่พอตู้เนาะที่แม่พอตาเพิ่นมาเฮ้เฮ็ดเฮือนทางบูบุญนี่พี่น้องเอ้ยบอกเอ้เพื่อดีบอกเอ้เพิ่นบ่เอ้ยไม่ยิ่งใหญ่เนาะโดยโยเอาเอาโอเคเอ้ยเขาออนออกไปอันอันโดนคิดปุญเนาะโดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณขอบุใจทางอีพ่อกับอีแม่เล่าพี่น้องเนาะที่เล่ามีนันจิตใจซอยดุกซอยหลานพี่น้องเอ้ยอ่า ซื้อ,อตากระโลมาให้หรือว่าแผ mm hmm. ่นกระเบื้องพี่น้องเนาะจาาังไลยคะขอให้พ่อกับแม่มีแต่ความสุขก,กายสบายใจเดอ้อเฮ็ดธุรกิจการงานยังอยู่ขอให้รลำไปด้วยอ,อย่าเจ็บอยจนมีแต่ความโชคดีมีใช่พี่น้องเนะาะคงเจ็บจะได้คงไข่จะมีปรารถนาสิ่งได้กระสมคมมันปรารถนาทุกทุกประการเอาสำหรับคลิปนี้ลุงไปได้เดอ้อพี่น้องเดอ้อบายบายสบายดี